สวัสดีครับ หลายๆคนคงสงสัยครับ บัตรนี้มีไว้ทำอะไร Arcade Token Used to pay the Cloud Machine นี่นะครับ ในตู้นี้มีอะไรบ้าง มีไข่คูณ1คูณ5ไหม ตรงนี้คือตำแหน่งที่เราจะมา เยอะดี เราวิธีเล่น กดโทรก่อนไม่ได้ ต้องมีตัวนั้นก่อน แล้วก็ให้เรากดตรงนี้หนึ่งครั้ง เพื่อที่ใช้ตัว จะมีเวลา 43 วิ ก็เลื่อนไป มาดูที่ อีกนิดนึงโอเคสุด ไป นี่นะครับ ผมว่าโอเคแล้ว หยิบละ กดหยิบปุ๊บ ได้ มันมีร่วงด้วยนะ อ้าว เย่คูณ10เลยครับ เย่ เป็นไงวิธีใช้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ไข่คูณ10เมื่อกี้อะ จะเป็นยังไง ฮัลโหลฮัลโหล เราจะไม่โลภเราจะคูณ5พอแล้วก็ดูเหลี่ยมครับเหลี่ยม มี2ใบ ปึ๊บ มางี้ มาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สุดปุ๊บเราได้เหลี่ยมละ ตรงมา ตรงไหมตรงไหมตรงไหม ตรงนี้เวลาเรายังเหลืออยู่23วิ ใบเหลืองเนี่ย น่าจะตรงใช่ไหม กดเลย มาดิครับ อ้าว เนียนเนียน ฮัลโหล ตั้งฮัลโหล ฮัลโหลเหลี่ยมอีกแล้ว คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง เนียนเนียน บิดเนียนเนียน ไม่มีตั๋วก็เล่นไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ เป็นยังไง และในไข่ใบนั้นมีอะไร เนี่ยครับมีอะไร ก็คือโอกาส ที่จะได้ฮิวใช่ไหม ก็ขอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดให้ดูเลย โทเค็นหนึ่ง ไหนฮิวผมไหนฮิวผม เกลือได้ใจ เป็นไงบ้างครับเพื่อนเพื่อนอยากเห็น หรือสงสัยอะไร คอมเมนต์ได้นะ ผมผิดพลาดอะไรหรือเปล่า <laughs> ฮิวไปไหนฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวผมฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย